สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเรื่องราวของคริสตจักรต่างๆที่กำลังวุ่นวายอยู่ณเวลานี้นะครับทำให้เราทั้งหลายได้มีโอกาส ได้ใคร่ครวญและก็มีการพูดคุยกัน และที่สำคัญคือเราต้องอธิษฐานนะครับที่จะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้นะครับผมขอ อัญเชิญพระวจนะของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบหกข้อยี่สิบหกนะครับ พระธรรมมัทธิวบทที่สิบหกข้อยี่สิบหกครับ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า ถ้าผู้ใดจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลกแต่ต้องเสียชีวิตของตน ผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร โปรดฟังอีกครั้งครับ ถ้าผู้ใดจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลกแต่ต้องเสียชีวิตของตน ผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร นะครับแนวทางที่เราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ก็คือความรักของพระเจ้า ในขณะที่สังคมของเรานะครับเสื่อมโทรมลงเรื่อยๆ แต่ก็ยังมีคนบางกลุ่มบางก้อนนะครับที่พระเจ้าได้ใช้ และคนเหล่านี้ครับคือคนที่พระเจ้าเรียกออกมาให้เป็นคริสตจักรของพระองค์ และพระเจ้าก็ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในใจของพวกเราเพื่อที่เราจะรักซึ่งกันและกัน เราจะจดจำสิ่งที่พระเจ้าสอนเราและเราสามารถที่จะมีฤทธิเดช ในการทำ ประพฤติแสดงออกซึ่ง สิ่งที่เกิดจากข้างใน ตัวตนจริงๆของเรา พระเจ้าทรงกระตุ้นให้เราตระหนักถึงความว่างเปล่าของชีวิตครับ และการที่ชีวิตของเรานั้น จะบรรลุเป้าหมายที่พระเจ้าตั้งไว้ก็โดยองค์พระเยซูคริสต์และพระวจนะของพระเจ้า ฉะนั้นการที่เราจะ อธิบายถึงสัจธรรมความจริงที่เกิดขึ้น แล้วเป็นที่มาของ คำอธิบายเกี่ยวกับคริสตจักรที่วุ่นๆอยู่ทุกวันนี้ พระคัมภีร์ตอนนี้ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับถ้าผู้ใดจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลกแต่ต้องเสียชีวิตของตนผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร สิ่งของสิ้นทั้งโลกนั้นมีความหมายลึกซึ้งและกว้างขวางครับคือของต่างๆที่อยู่ในโลกนี้ สิ่งของสิ้นทั้งโลกก็คือสารพัดสิ่งครับที่เราแต่ละคนปรารถนาอยากจะได้ มีการรวบรวมครับว่ามนุษย์นั้นอยากจะได้อะไร ประการแรกเลยครับมนุษย์อยากจะได้ความสุขครับ ประการที่สองมนุษย์อยากจะได้การยอมรับ ประการที่สาม มนุษย์ปรารถนาที่จะมีความ ชีวิตที่มีความสบาย และมีชีวิตที่มั่นคง และประการสุดท้ายครับมนุษย์ปรารถนาที่จะได้บางสิ่งบางอย่างหรือไปสู่สถานที่ใดที่หนึ่งหลังความตาย ฉะนั้นเพียงพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้บอกว่าถ้าผู้ใดจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลกแต่ต้องเสียชีวิตของตน หมายความว่าเอาออกจากโลกนี้ไปไม่ได้ครับเมื่อถึงเวลาก็ต้อง ทิ้งสิ่งต่างที่เราอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นอยู่ในโลกนี้ทั้งหมดและต้องเสียชีวิตก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นการแสวงหาสัจธรรมในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เราเองนั้นควรจะต้องนำเข้าสู่ชีวิต นำเข้าสู่ความเป็นจริง นำเข้าสู่อารมณ์ความรู้สึกของเราก็คือความรักและนำเข้าสู่ระดับจิตวิญญาณก็คือสันติสุข ฉะนั้นการแสวงหาผิดที่ หรือผิดประเภทก็ทำให้เราหลงทางและทำให้เราเสียเวลาและนำมาซึ่งการเสียดายเสียใจในที่สุด พี่น้องครับเราควรจะแสวงหาคำตอบ ในสัจธรรมเรื่องนี้ก็คือในพระวจนะของพระเจ้าครับ แต่เมื่อคนคนหนึ่งได้เข้ามาพบกับพระเจ้าในคริสตจักร ปรากฏว่าในที่สุดเขาก็สามารถสรุปได้ว่า ในหลายๆคริสตจักร เขาพบว่าคริสตจักรก็ไม่ต่างจากโลกเลยคริสตจักรไม่มีค่านิยมที่ทวนกระแสเหมือนกันในพระคัมภีร์พูดคริสตจักร ไม่มีการให้ราคาให้คุณค่าสิ่งที่ดีที่พวกเขาแสวงหา เราจะต้องแสวงหาสิ่งที่ดีสิ่งที่ มีคุณค่าสิ่งที่สมควรแก่การดำเนินชีวิตในโลกนี้ ซึ่งควรจะหาได้จากคริสตจักรแต่เราไม่พบครับ เพราะคริสตจักรไม่มีค่านิยมทวนกระแส แต่ในทางกลับกันคริสตจักรกลับดำเนินไปตามกระแสของโลกนี้ และทุกวันนี้ครับเราจะเห็นผู้นำที่เดินไปตามกระแสของโลกนี้ พวกเขาพร้อมที่จะ ให้การสนับสนุนโดยใช้ทรัพยากรโน้ตฮาววิธีการของโลกมาแทนวิธีการของพระเจ้าโน้ตฮาวของพระเจ้าทรัพยากรที่มาจากพระเจ้า พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าได้ตรัส กับคริสตจักรในศตวรรษศตวรรษแรกนะครับว่าเจ้าได้ชื่อว่ามีชีวิตอยู่แต่ว่าเจ้าได้ตายเสียแล้ว พระเจ้าตรัสกับคริสตจักรในศตวรรษแรกนะครับว่า เจ้าได้ชื่อว่ามีชีวิตอยู่แต่ว่าเจ้าได้ตายเสียแล้ว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับคริสตจักรได้สูญเสียเอกลักษณ์ความรัก ความตั้งใจความปรารถนาที่จะทำให้พระองค์พอพระทัยเรา ขาดแรงจูงใจอย่างนี้ครับแต่เมื่อเราขาดแรงจูงใจแบบนี้ เราได้เสียเอกลักษณ์ของความเป็นคริสเตียนและเมื่อเรารวมตัวกันขาดแรงจูงใจท่าทีที่ถูกต้อง ก็ทำให้คริสตจักรก็สูญเสียเอกลักษณ์ของตัวเองไป และ คำวิจารณ์ที่ควรจะทำให้คริสตจักรเจ็บปวดมากที่สุดก็คือ ท่านทั้งหลายก็ไม่ได้ต่างจากคนอื่นๆเนี่ยครับคือสิ่งที่น่าอับอายมากครับที่เกิดขึ้นกับคริสตจักร ในทุกวันนี้ พระเจ้าพระองค์เรียกเราให้มาเป็นประชากรที่บริสุทธิ์ของพระองค์ พระองค์มีความประสงค์ให้แยกเราออกจากโลกครับ แยกออกจากโลกให้มาเป็นของพระองค์และเชื่อฟังพระองค์เพื่อจะคงเอกลักษณ์ของความบริสุทธิ์ทั้งในด้านความคิดความประพฤติการกระทำทั้งหลาย พี่น้องครับ อิสราเอล มักจะลืมไปว่าพวกเขาเป็นชนชาติพิเศษของพระเจ้า และบ่อยครั้งทีเดียวที่คริสตจักรก็ลืมไปครับว่าเราเป็นผู้ที่ พระเจ้าเลือกสรรเราเป็นชนชาติพิเศษของพระเจ้า หลังจากที่พระเจ้าทรงนำอิสราเอลออกจากการเป็นทาสในอียิปต์ไม่นานนะครับ พระองค์ก็เปิดเผยพระประสงค์ของพระองค์ให้กับชนชาติอิสราเอลโดยการทำพันธสัญญาให้พวกเขาเป็นประชากรที่พิเศษของพระองค์ และพระเจ้าก็ตรัสกับพวกเขานะครับว่าเราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า เจ้าทั้งหลายอย่ากระทำดังที่ พวกเขากระทำกันในแผ่นดินอียิปต์ซึ่งเจ้าเคยพำนักอยู่นั้น และเจ้าอย่ากระทำดังที่เขากระทำกันในแผ่นดินคานาอันซึ่งเราจะพาเจ้าไปนั้น อย่าประพฤติตาม กฎเกณฑ์ของเขาเจ้าทั้งหลายจงกระทำตามกฎหมายของเราและรักษากฎเกณฑ์ของเราและประพฤติตาม พี่นะครับนี่คือคำเรียกร้องของพระเจ้าในวันนี้ ให้เราเริ่มต้น ด้วยพระเจ้าจบลงด้วยพระเจ้า เริ่มต้นด้วยความเชื่อศรัทธาและก็จบลงด้วยความเชื่อศรัทธา การย้ำเน้นว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าของพวกเรา และเป็นพระเจ้าผู้ทรงทำพันธสัญญาใหม่กับพวกเราโดยองค์พระเยซูคริสต์ พวกเราถูกนับเป็นประชากรพิเศษของพระองค์เป็นลูกของพระองค์เพราะฉะนั้นเราจึงต้องแตกต่างจากชนชาติอื่น เพราะฉะนั้นครับให้เรามาพิจารณาใคร่ครวญ วิเคราะห์ตรวจสอบชีวิตของเราครับว่าเราแตกต่างจากคนอื่นหรือโลกมากน้อยขนาดไหน เราจะต้องรักษากฎเกณฑ์ของพระองค์เราเผลอ ตามโลกไป มากมายขนาดไหนแล้ว ขอพระเจ้าทรงนำชีวิตของพวกเรานะครับในการที่เราเองนั้นจะได้ประกาศข่าวดีของพระเจ้า ประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าในขณะที่เราทำอย่างนั้นพี่น้องครับเราจะต้องมีความรักซึ่งกันและกัน และนี่คือการกลับใจเสียใหม่ครับ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตา ใครก็ตามที่ได้ยินเสียงของพระเจ้า ให้พระเจ้า ทำงานในชีวิตของเขา คนคนนั้นก็พร้อมที่จะกลับใจเสียใหม่อยู่เสมอ คนนั้นก็จะพร้อมที่จะมี reconciliation ก็คือการกลับคืนดีกับพระเจ้า และคนคนนั้นพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจอย่างสิ้นเชิงแต่ยอมรับว่าภายใต้การครอบครองของพระเจ้านั้นเราเองนั้นจะต้องยอมจำนน ชีวิตที่ยอมจำนนนั้นเป็นชีวิตที่เป็นสาวกของพระเจ้าอย่างแท้จริงครับ ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับ อย่าทำอย่างที่คนอื่นเขาทำ อาเมน
มีบางสิ่งที่เราอาจไม่เหมือนความแตกต่างที่ตรงข้ามกัน เปลี่ยนเอาคำว่าเธอและฉัน มารวมเป็นคำว่าเรา พระเยซูผูกพันให้เรารัก ร่วมทางเดินเป็นพี่น้องกัน เพื่อจะนำแผ่นดินสวรรค์ไปถึงผู้คนมากมาย ต่างกันแค่ไหน แต่ไม่แยกกัน อย่าให้ขวากน้ำทำเราแยกทาง ถ้าใครผิดพลั้ง ช่วยกันตักเตือนเสริมสร้างทอมใจฟังกันและกัน ต่างกันแค่ไหน แต่ไปด้วยกัน จับมือเอาไว้ไม่ให้เหินห่าง ขอพระองค์เป็นศูนย์กลาง ต่างกันแค่ไหนไม่แตกแยกกัน ขอพระองค์ผูกพันให้เรารักให้อภัยซึ่งกันและกัน โลกจะกลายเป็นดังสวรรค์ เมื่อเรารวมเป็นหนึ่งเดียว ต่างกันแค่ไหน แต่ไม่แยกกัน อย่าให้ขวากน้ำทำเราแยกทาง ถ้าใครผิดพลั้ง ช่วยกันตักเตือนเสริมสร้างทอมใจฟังกันและกัน ต่างกันแค่ไหน แต่ไปด้วยกัน จับมือเอาไว้ไม่ให้เหินห่าง ขอพระองค์เป็นศูนย์กลาง ต่างกันแค่ไหนไม่แตกแยกกัน ต่างกันแค่ไหน แต่ไม่แยกกัน อย่าให้ขวากน้ำทำเราแยกทาง ถ้าใครผิดพลั้ง ช่วยกันตักเตือนเสริมสร้างทำใจฟังกันและกัน ต่างกันแค่ไหน แต่ไปด้วยกัน จับมือเอาไว้ไม่ให้เหินห่าง ขอพระองค์เป็นศูนย์กลาง ต่างกันแแค่ไหนไม่แตกแยกกัน ขอพระองค์เป็นศูนย์กลาง ต่างกันแค่ไหนไม่แตกแยกกัน